On the hill. Over the castle on the hill.
โอเคครับ ก็อยู่กับเกม One Punch Man นะครับวันนี้ก็ น่าจะเป็นคลิปแบบที่ผมอัดก่อนไปแบบมีธุระต้องไปนะครับ ต่างจังหวัดนะ ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่เห็นผมก็อาจจะหายไปอีก 2-3 วันก็คิดถึงทุกคนเลยอ่ะ ก็เหงาๆเหมือนกันนะเอาจริงๆแบบพอเราแบบ มีธุระต้องไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้เราไม่ได้มา stream ก็แบบ เหงาๆอยู่นะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรก็วันนี้ก็จะมารีวิวที่ไอที่เล่นวันนั้นนะครับ ID ที่เล่นวันนั้นอ่ะเดี๋ยวมารีวิวกันว่าตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนบ้าง คือต้องบอกว่าโชคดีก็โชคดี ต้องบอกว่าซวยไหมก็ซวยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง โอเค ตอนนี้ก็เลเวลผมอยู่ที่ 51 นะ วันนี้น่าจะจบที่ 52 นะครับ อันดับรองลานประลองที่ 23 โอ้โหโอเค ลิ้นพันกัน แล้วก็มีอันดับพลังตัวนี้หล่นไปอยู่ 72 แล้วก็ 49 ตัวละครสุดแกร่ง 31 กิวอันดับ 3 SSR นะครับผม แทงท็อปมาสเตอร์ ปู่บอม โซนิก ราชาใต้ดิน จักรพรรดิเด็ก นี่ SSR คือ 5 ตัวเลยนะ เปิดซ้ำเด็กได้อีกนะครับ แต่ที่ผมเซ็งคือ ผมไม่มีคอปีศาจนะครับ ไม่มีคอปีศาจอย่างจีนัทเล่นเลย หรือว่าคอยุง เปิดไม่ได้อะผมเลยฮีโร่ปีศาจไม่ผ่านเลย ผมก็แบบทีแรกไม่ได้อะตอมใช่ปะก็ที่4ที่5คราวนี้แบบ ผ่านโคตรยากอะไม่มีคอแล้วแบบ อะไรนั้นในเพื่อนอะก็ไม่มีด้วยอะ ถ้าจะผ่านคือต้องเติมอัดพลังไปอะแต่ว่า ผมก็โยนแล้วกัน ก็ถือว่าแบบเราเป็นสายฟรีไงใช่ปะ โอเค ก็มีปู่บอมนะครับ ก็ไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ2ดาว เป็นเซต ใส่ไปให้ครบแล้วกัน ใส่มีของอะไรก็ใส่ไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน คือผมเอาโซนิกแทนแทงท็อปแล้วแทงท็อปเหมือนแบบ จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบ ไม่ได้ ulti ไม่ได้อะไรเลยอะ่ะ ผมก็เลยเอาโซนิกไปแบบตีธรรมดาไปก็พอละ โอเค เดี๋ยวลองไป PVP ดูปะสักพลังต่ำกว่าก่อนนะ อันดับต่างกับเรา1อันดับนะ โอเค พายุหิมะนรกครับฟุบุกิ โจเซ่ปู่บอม เฮ้ย บ้าไปแล้ว ผมจะไหวปะเนี่ย คือบิสคิงนี่เป็นตัวแบกผมเลยนะ ราชาใต้ดินพิโรธครับ แล้วก็บิสคิงไล่ตี เนี่ย เป็นตัวแบกผมอยู่นะ ปืนใหญ่สูญสลาย ตุ้ม โดนคำสาป แต่ว่าเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่ โอเค มันเหล็กวายุไซโค พร้อมกับบิสคิงตีไป โล่จะแตกแล้วนะครับมันเหล็กวายุไซโคมาเหมือนกัน แต่ก็แน่นอนไม่ค่อยเข้านะ ราชาใต้ดินตีกลับไปหนึ่งทีฟุบุกิตีตามด้วยบีสคิงตีไปไม่ยอมตาย เฮ้ยแต่อาจจะตายก็ได้เพราะติดเผาไหม้นะ เนี่ยโอเคติดเผาไหม้ตายไปก็อย่างน้อยก็มีตัวสถานะหลังเกมแบบนี้ก็โอเคอยู่นะบทขยี้ไป อึดเกินอ่ะสู้กับปู่บอมด้วยกันต้องบอกว่าอึดจริงๆกว่าจะจบหนึ่งรอบนี่คือโคตรนานบีสคิง ulti ไปครับนี่ตัวแบก ราชาใต้ดินพีโร่ต่อครับ โอเคบิสคิงตีไป ปืนใหญ่สูญสลายครับตุ้ม โอ้โดนคำสาปไปหนึ่งตัวเอ้ยไม่เป็นไรปู่บอมโดน มันเหล็กวายุไซโค บิสคิงนี่กลายเป็นลูกรักผมแล้วนะเนี่ย คือแบกจริงๆเนี่ยดูดิ damage คือแบบบิสคิงทางนั้นเลยนะ โอเคแล้วก็บิสคิงตีนี่ต้องอย่างนี้ครับผม หน้ากากหวานผมก็เปิดไม่ได้ก็เซ็งๆอยู่นะ โอเคโดนรับ damage ไปเด็กตี โอ้เกือบตายอ่ะเกือบตายแล้วอ่ะแต่ไม่ตายนะโซนิกของเขา โอเคพายุหิมะนรกครับฟุบุกิ แน่นอนเรามีโล่อยู่นะบิดคิง ulti ครับ โอเคตายไปแล้วราชาใต้ดิน ulti ครับผม ผมขอกดข้ามเลยได้ป่ะเพราะมันนานเกิน ชนะไหมหรือแพ้ คือแบบสู้กันแบบนานอ่ะผมไม่รู้ว่าแพ้เพราะแบบ มันสู้นานไม่มีใครแพ้ชนะคือถ้าทีมเขาไม่ตายคือเราก็แพ้เลยประมาณนี้เลย คือมันสู้กันนานจริงๆนะครับเป็นอะไรที่แบบนานเกิน อีก3วันก็จะขึ้นแรงแล้วนะครับผมก็น่าจะขึ้นไป Diamond นะ ก็จะเล่นแบบสายชิลแล้วแหละตอนเนี้ย คือซวยเกินอ่ะ <laughs> คือแบบเปิดได้ SSR เยอะแต่ว่าไม่ได้แบบคอราชาทะเลหรือคอแบบจีนัทหรือว่าคอยุงเลย ผมเลยฮีโร่ปีศาจไม่ผ่านยืมเพื่อนมาแล้วก็ไม่ผ่าน ผมก็เลยแบบโยนนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปท้าสู้กิวกัน ก็ประมาณนี้เลย โอเคบีคิงที่บีคิงนี่ตัวแบกจริงๆหน้ากากหวานผมก็ไม่ได้เปิดได้อะกดข้ามไปแล้วกัน หน้ากากหวานผมก็ไม่ได้เปิดอ่ะ เซ็งเกินประวัติสูงสุดหน้ากากหวานก็เปิดไม่ได้คือ อาจจะ ซวยหน่อยๆแทงท็อปคือแบบ เหมือนผมไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลยนะเอ๊ะมีอัญเชิญพิเศษเหรอ อ้าวครั้งนี้ฟรีโอเค มนุษย์ทาก เดี๋ยวผมลองไปดูฮีโร่ปีศาจปะไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าแบบจะเอา ไอตั๋วเหลืองมาเปิดเล่นๆขำๆนะ อ๋อฟิกเกอร์ใช้ได้โอเค ฟิกเกอร์ใช้ได้พลังขึ้นมาแล้ว อ่ะโอเคสวยอยู่ 170,000แล้วนะครับรับของไป ใส่ให้แทงท็อป นี่พลังเพิ่มอีกนิดหน่อย โอเครับของรับของรับของเกลือ ผลงานไว้ก่อนไว้ก่อน ตอนนี้มี8ใบนะไม่รู้ arena ผมแลกไปหรือยัง เฮ้ยน่าจะยังหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวไปดูก่อน จะเปิดเอาอะจะเปิดแบบตัวไม่เกลือแบบเนี้ยเอากดผิด มันถึงเวลาแล้ว SSR ต้องมาแล้วล่ะขอเป็นใครดีอะ วัคซีนแมนแล้วกัน ขอเป็นวัคซีนแมนจะดีมากครับมา ตอนนี้ บอกว่า SR ออกก่อน SR ขอแค่เราพี่น้องร่วมมือกัน โอเคแม้แต่ตอนนี้คือ คอจีนัสผมก็ยังไม่มาเลย โอ้โหอีก2ใบ อ๋อแบทแมน คาแมน โอเคแม้แต่คอจีนัสก็ยังไม่มาคอยุง กากสุดก็คอยุงไหมอ่ะคือก็ยังไม่มานะ
俺にでかい態度さえ取らなければ。
ฟูเกา อ่ะทะลวงฟูเกาไปแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมขอไปดูไอ ไหนดี ไอฮีโร่ปีศาจแล้วกันไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะศึกดวลเหรอเออศึกดวลก่อน ศึกดวลเจอคอปู่บอมไป เซ็งเลย คือแบบสู้กันนานเกิน เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะผมขอไปฮีโร่ปีศาจดีกว่า ฮีโร่ปีศาจ โอเค โอเคเรามียุง ต้องใช้คอยุงอ่ะเออถ้าแบบนี้มาเป็นคอก็ดีอยู่แต่ วันฮีโร่ปีศาจอ่ะ วันไหนวะวันก่อนอันนี้คือไม่ผ่านก็เลยแบบเซ็งเลยอ่ะ โอเคบิดชิงอันติไป ก็น่าจะผ่านแหละก็น่าจะผ่านแหละ เพราะเรามีคอละ โอเค เอาจบแล้วเหรอ เราอยู่ที่เท่าไหร่ ที่36เลยโอเค กี่นาทีแล้วอ่ะ โอ้8 นาทีแล้วเหรอเร็วอยู่นะ เร็วอยู่นะ8 นาทีแล้ว quest ผมยังทำไม่หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกัน ภารกิจกิวเอ้ย ภารกิจกิวก่อน โอเค เช็คชื่อกิวนะครับ กิวเราเหมือนจะล่อยหล่อเหมือนกันนะอ๋อแต่คนเต็มแล้วเหรออู้ ทีแรกผมเตะไปเยอะเลยไม่ได้ on เยอะมากเลยผมนี่ on ทุกวันนะอย่างน้อยผมก็ on ทุกวันอะ เอาชนะสายลับบอดแสโอเค ก็หลักๆคือไม่มีอะไรแล้วนะ ก็มารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผมว่าปั้นไปถึงไหนแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันตั้งแต่วันแรกนะ คือไม่ได้ขยันปั้นเท่าไหร่หลังๆมา โอเค อัพเด็กไปดีไหม เด็กก็อัพมาเยอะแล้วนะ เฮ้ยโซนิกก็ดีผมยังเอาแบบทำคลิปเอาโซนิกตีบอสอยู่เลย โซนิกตีบอสนี่ที่แบบทำคลิปไปคลิปที่แล้วอะตีบอสไปพันล้านเพราะโซนิกเลย เดี๋ยวครั้งนี้จะอัพโซนิกไปบ้างนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ ว่าผมพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะ ID นี้ก็น่าจะเล่นแบบเรื่อยๆนะ ก็โอเคครับ ขอบคุณครับ ก็เจอกันนะครับผมวันหน้านะ บ๊ายบาย <laughs>